โอเค สวัสดีผมยุทธยาจากอยู่เกมที่ชื่อว่า Pokemon Fire Red อีกครั้งนะผมอยู่ผมนายปรินซ์แซมผมก็ โอเคเรามาตอบข้อสงสัยกันก่อนผมก็ถามว่า พี่ทำไมโปเกมอนของพี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะผม เพราะอะไร มันคือเป็น mod โปเกมอนในเกมโปเกมอนนั่นแหละครับไว้ง่ายนะฮะ ซึ่งทำให้ตัวละครเนี่ยโปเกมอนเราเนี่ยหน้าตาออกจะน่ารักนิดนึงนะผม ทุกตัวนะผมย้ำว่าทุกตัวนะฮะ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยผม พวกเนี้ยน่ารักทุกตัวไม่ต้องห่วงนะผม ถ้าใครอยากได้นะผมให้ทักมาใน Facebook นะผม Fanpage StagflationTV นะผมแล้วก็บอกว่าขอเกม Pokemon Fire Red หน่อยแล้วกันนะผมโอเคครับ ตามนั้นนะ เพราะว่าขี้เกียจไปนั่งแปะลิงก์แล้วเดี๋ยวก๊อปไปทำดง donate อะไรหลักหลักไหลหลักไหลนะเบื่อ แล้วก็ใครที่ถามเรื่องท่าดันหินท่าอะไรอย่างนี้ แนะนำให้ท่านไปหาในคลิปย้อนหลังดูหน่มว่าคลิปไหนนะที่เป็นไทยคลิปหาคลิปเจอท่าอะไรแล้วแต่หน่ม ผมขี้เกียจไปบอกซ้ำครับพูดตรงๆนะฮะโอเคไปต่อกัน หลังจากที่เราเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วนะผมก็คราวนี้เราจะไปทำเนื้อเรื่องต่อของเกาะหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดว่ากันไปหน่มก็ โปเกมอนนกตัวที่สามอยู่ที่ไหน เราไปเจอหากันครับ ขั้นแรกมานี่ก่อนเลย ไปเราไปกัน เช็คของในตัวก่อนครับว่าโปเกบอลพร้อมไหมอะไรพร้อมไหมโอ้โห Ultra Ball จะหมดแล้ว แต่ที่ต้องมีขายไม่เป็นไร ตึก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  แล้วก็มีคนถามว่าเป็น Visual Boy เวอร์ชันอะไรนะผมก็คือผมเล่นใน Emulator ก็คือผมเล่นในคอมพิวเตอร์นะผมเป็นเวอร์ชันเดี๋ยวสักครู่นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง ครับเวอร์ชันเก่านะผม โอเคมีตัวทรีพาร์ใช่ไหมโอเคไปเกาะวัดเกาะแรกก่อนเลยเกาะวันนะผมวุ้ม โอเคกลับมาหาพวกนี้ ฮัลโหล ขั้นแรกระบบยังไม่เปิดใช้งานนะผมเราต้องทำอะไรสักอย่างก่อนโอเคขั้นแรกต่อไป งั้นเราไป เอ้ยไม่ใช่ละ เกาะสามจ้า โอเคเกาะนี้ผมด้านด้านข้างนี้จะมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งอ้าวไม่เปิดเหรอชี้ ยังไม่เปิดอ่ะไว้ก่อน ต้องไปไหนนะผมจำไม่ได้ว่าต้องไปไหนต่อ อันนี้จริงจัง เอ จบตรงเรื่องนี้แล้วอ้าวเวนโดนมอนเดี๋ยวเลย ต้องไปไหนต่อวะ ลืมว่ะจริงจังผมลืมอะครับ ความเร็วที่ผมสามารถปรับได้ในการ speed ครั้งหนึ่งผมปรับได้ประมาณ สองพันนะผม สองพันเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ได้ไม่ไม่มีการตั้งค่าใดเพิ่มเติมนะผมบอกไว้ก่อนนะฮะ ไม่ใช่ที่นี่แน่เท่าที่จำได้อะ อืม เดี๋ยวก่อนนะขอเวลาสักครู่นะผมผมจำที่ไม่ได้ต้องไปไหนต่อ เกาะนี้อ่านี่ไง ไปครับ ด้านบนแน่นอนฮะ ฮึบ โอเค ทางนี้แน่ๆครับผม โอ้หิน อุ๊ย ขอสอยก่อนแล้วกันนะผม วู้ สบาย ผมว่าทางนี้นี่รู้สึกจะเวลน้อยนิดหน่อยนะเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าที่เก็บเวลของพวกเวลสามสิบเขานะผมซึ่งเราเวลเยอะกว่าแล้ว เราก็เหมือนเราทิ้งเรื่องไว้ครับเราอาชิบหายละ กัดแล้วกัน ถ้าเกิดเร่งมากๆขออภัยนะผมบางคนอาจจะปวดหัวนะผมแนะนำให้ไม่ต้องดูแบบไม่ต้องดูแบบเต็มจอนะถ้าเกิดดูแบบเต็มจอเนี่ยเวลาที่ผมเร่งความเร็วเนี่ยท่านจะปวดหัวมากๆนะผมเป็นเรื่องจริงฮะ ชิบหายละ ไม่ได้เอาไวมอนทำลายหินมา จึ๊บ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  พยายามจะไม่เร่งนะผมพยายามนะย้ำว่าพยายาม ตรงนี้ ข้างในนี้นะผมเป็นเอ่อถ้ำร้อนนะผมถ้ำอะไรอ่ะเหมือนว่า อ่าน้ำพุร้อนเออประมาณสปาน้ำร้อนนะครับประมาณนั้นฮะ สามารถแวะมาได้ ลองเข้าไปนั่งแช่ดูไหมล่ะ อันนี้เขาก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าน้ำพุร้อนเนี่ยมีมานานแล้วแล้วเขาก็ให้ท่า เอช เอ็ม หก มานะผม Hidden Hidden ท่า Hidden หมายเลขหกคือท่า Rock Smash ครับผม ได้ท่า Rock Smash แล้วสามารถใส่กับโปเกมอนบางตัวได้เอ่อของเราจะไม่ใส่นะผม ไว้ก่อน อ่า โปเกมอนได้ฟื้นฟูนะผมแล้วก็สแต็กแล้วโปเกมอนได้ทำให้ได้ได้มีอ่าเขาเรียกอะไรวะ ได้มีการฟื้นฟูเออ เอช เอ็ม หก ได้แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราออกจากถ้ำก่อนหนุ่มแล้วก็ไปหาโปเกมอนสักตัวหนึ่งในการใส่ท่า เอช เอ็ม หก เข้าไปหนุ่ม โอเคออกทำงานแล้วไม่ใช่ไม่ใช่บิลเออ เราจะเอาโปเกมอนหนึ่งตัวออกเอาเป็นเจ้า ฟรีเซอร์แล้วกันเนาะ แล้วก็หาว่าหนึ่งตัวมาที่สามารถใช้ท่า Rock Smash ได้นะผมท่าโปเกมอนที่ท่า Rock Smash ได้ส่วนใหญ่เป็นโปเกมอนประเภทหินดินอะไรพวกนี้นะผมหรือไม่ก็ท่าต่อสู้ครับ เอาตัวไหนดีนะเอาที่แบบมีประโยชน์หน่อย ฟูเตล่าไม่เอาอ่ะไม่คุ้มเอบิวาร่าก็ไม่คุ้มสไตล์ก็ไม่เอา เฮ้ยตัวนี้ดีกว่าแปลงไซดอนได้ด้วยเท่ นี่ ไรฮอนนะผม สามารถน่าจะใส่ท่าได้นะเท่าที่คิดสุดยอดใส่ได้ เอาท่าสแกเฟสออก ปึ๊บเรียบร้อยได้แล้ว สามารถจะท่า Rock Smash ได้แล้วนะผมไปครับตึ๊ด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  เดี๋ยวเราจะไปจับเฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราเข้าไปในถ้ำนั้นแล้วหมายความว่าเราจะเจอกับ ไอ้นี่ได้แล้วนะว่ะเอองั้นเดี๋ยวเราไอ้นี่ผมเดี๋ยวแวะไป เกาะไปเมืองสะไปอ่าเกาะสามก่อนแล้วก็ แวะนี่นิดนึง ลูกเพี้ย ขอโปเกบอลยี่สิบเจ็ดลูกโอ้โหลูกเพี้ย แห้ง จนว่ะ งั้นเดี๋ยวผมว่าเราไปตั้งโตก่อนไหม รู้สึกจนมากเลยว่ะ ตังไม่มีเลยเอ้ยแต่ ขอป่ะวะขอลองดูก่อน สามสิบหกลูกไม่น่าพอครับ ไปหาตังค์ก่อน ตอนตังค์ไม่มีเลย แต่ว่าไปหาตังค์ของเรานี่ เราใช้การหาตังค์ของที่นี่ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยลำบากแน่ๆกับการต่อสู้แต่ละอย่างหรอกงั้นเดี๋ยว อ่า เอางี้แล้วกัน เส้นทางสายจักรยานครับ ซึ่งเรายังไม่เคยมา อ้าว เฮ้ย คาบิกอนยังอยู่แล้วเนี่ย ฮัลโหล save ก่อนท่านแรก โอเค Stack playing the Poke Foot นะผม สโนแลกฟื้น หรือคาบิกอนนั่นเอง อ่า ขั้นแรกใช้ เวลมันสี่สิบลาปาแล้วกัน ลาปา Surf Surf อีกรอบหนึ่งอย่าตาย เยี่ยม แล้วก็ไปเลยโป Ultra Ball โอ้แตกอย่างไว ไป ง่ายๆ ของง่ายๆ โอ้อย่าเปลืองบอลได้ปะวะ เฮ้ย อย่าใช้บอลเยอะดิ ตังค์ไม่ค่อยมี ฮึบ โอ้ยังอีก ยัง ยังอีก ยัง ยัง อ้าว หายละ อ๋อดีโห ต่างคนต่างหลับ กูก็หลับ อืม Surf อีกทีนึง เฮ้ยมึงกวนตีนนี่หว่าเฮ้ย อย่าเผลอที่จะเข้าฮิตนะมึงเอ้ย หลับแล้วเลือดน้อยแล้วต้องได้แล้วจริงๆ อย่าเปลืองบอลขอร้อง สอง สามโอ้ย อย่าหลับต่อ Surf อีกรอบ อย่าขี้นะ อย่าขี้ช็อตนะ เยี่ยมมาก ไปครับ ได้เหอะเปลืองบอลจริงๆ ได้แล้ว yes วู้สบาย ไม่ตั้งชื่อเล่นนะผม แล้วก็ไปเลยครับ ข้าม โอเค ตรงนี้นะผมจะมีเทรนเนอร์มากมายก่ายกองให้เราเก็บตังค์นะผม เราก็เก็บตังค์ที่แหละฮะ แล้วก็เดี๋ยว ขอเวลาสักครู่หนึ่ง เปลี่ยนเอาลาปาสเอาไอเทมออกนะผม ส่วนอันนี้ ให้แทน เอา อี พี แชร์ไป ไลฮอนนะผม สนใจกูหน่อยครับพี่ ปิกาจูช็อตรัวๆเลยลูก นั่นแหละลูกช็อตเข้าไป ให้ห้าร้อยทีละห้าร้อยให้น้อยมาก เยอะๆหน่อยไม่ได้หรอกแหม เออ เขาให้น้อยมากครับ อันนี้คือเก็บตังค์นะครับ ไม่ได้พูดอะไรมาก เพราะว่าไม่มีตังค์ใช้จริง ตังค์หมดแล้วอะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเกมนี้มันเก็บตังค์ตรงไหน เพราะว่าตอนเมื่อก่อนเราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการใช้เงินเท่าไหร่นะผม แต่ตอนนี้มีปัญหา โอเค อีกที่หนึ่งที่น่าที่จะเก็บตังค์ได้ น่าจะเป็นตรงนี้นะผม ใช่ปะวะ นึกก่อน ไม่ใช่ ตรงกลาง ไม่ใช่ นี่นี่ตรงนี้ เติมก่อน ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ เทรนเนอร์กี่คนวะ นับก่อน ไม่ได้วะ น้อยไป ขั้นแรกเดี๋ยวขอเอาจักรยานก่อน จักรยาน ไทยพาส จักรยานอยู่ไหน โอเค ไม่มีตังค์อ่ะจนรู้สึกจน ตรงนี้เทรนเนอร์กี่คนโอเคเยอะอยู่ รอนะผมรอครับรอ โอเคจังหวะนี้ครับผมกดใช้ อันนี้ วี เอส Sticker โอเค จะถามว่าใครอยากสู้กับฉันบ้างนะผมแล้วก็เราสามารถต่อสู้ได้ต่อสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งกับเทรนเนอร์ที่เราสู้ไปแล้วนะผม ทีนี้ก็หาตังค์ได้แล้วนะฮะ โอเค หมูพันสองขอบคุณครับลุง พันแปด เออไอหนุ่มมา โอเคเยี่ยมครับ นี่คือการปั๊มตังค์นะผมบอกเลยว่าตังค์หมดนะเลยทำอย่างนี้ครับผม โปเกบอลลูกเท่าไหร่หลายตังค์อยู่อ่ะ อันนี้คือเทรนเนอร์เขาจะอ่อนแอสักหน่อยนึงนะผม เฮ้ยอาบอกไม่ได้เก็บด้วยแต่ไว้ก่อนแล้วกันเปลือง อืมมา ช็อตรัวๆนะผมหาตังค์ฮะเดี๋ยวพอมีตังค์แล้วเดี๋ยวจะไปจับโปเกมอนในตำนานในตำนานนกประเภทนกนะผมตัวสุดท้ายกัน โอ้ปิกาจูท่าจะหมดแล้วลูก อ้าวไม่มีของอ่ะ Escape Rope แถวนี้เทรนเนอร์เยอะสบายครับ Mega Kick เรียบร้อยเต็มหน้า หมดแล้ว Seeker ใช้งานได้เป็นข้างข้างคาวนะผมแบบใช้งานได้ อ้าว สู้ซ้ำได้เหรอจัดไปดิ เอาตังมาสู้ซ้ำเรื่อยๆได้เอาตังมา ปั๊มตังรัวๆครับ แล้วก็จะมี cooldown การใช้งานสักนิดหน่อยหนุ่มอย่างเช่นสมมติว่าผมอยากจะ อ่ะเดี๋ยวเราขับไปก่อนเพราะว่าตรงนี้ไม่น่าได้แหละมันเร็วเกินไป สมมุติว่าผมเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์ตรงนี้ แล้วผมอยากจะไปสู้กับคนแถวๆนู้นแทน แถวๆนี้สักสองคน เอาตรงนี้กันอ่ะ ตรงนี้นะกด Seeker ปึ๊บ สู้คู่เลยเว้ยเอาจัดไป มันก็จะไม่ได้นะผมมันจะมีระยะ cooldown ของ วี เอส Seeker อยู่นะผม เสียงอะไรวะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เร่งเร็วเกินจนเกม bug เว้ยเสียงค้าง อ่ามากดใช้ต่อ Seeker เดี๋ยวผมลองกดใช้รัวๆดูนะผมเห็นปะแบตเตอรี่หมดแล้วต้องรอชาร์จก่อน เออใช้เวลาใช้ step กว่าชาร์จเต็มอีกเจ็ดสิบแปดก้าวนะผมเป็นการก้าวเดินนะครับเนี่ยนับอย่างเงี้ยเห็นปะ อีกหกสิบแปดก้าวเอออย่างเงี้ย สามารถใช้ปั๊มตังค์ได้เรื่อยตอนนี้ตังเราก็อยู่ที่ประมาณหมื่นสี่แล้วจ้าแป๊บเดียวเองหมื่นสี่แล้วเห็นปะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าใช้สู้ได้ตลอดผมแล้วก็มีอย่างนึงที่สามารถใช้ได้คือใช้สู้กับ ไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจขอลองก่อนเอาเป็น ยิมนี้ก็ได้ ปึ๊บ ไม่เอาดีกว่า เอาเอาง่ายๆก่อน เอาของง่ายๆเอาแบบง่ายๆ อ่ะนี่แล้วกัน ยิมหนึ่งเลยครับไม่ได้สู้นานแล้วไม่แน่ใจว่าใช้ในยิมได้หรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้นะครับขอลองดูก่อนผมจำไม่ได้เหมือนกัน วี เอส Seeker ใช้ที่นี่ไม่ได้ครับโอเคสู้ยิมซ้ำไม่ได้เอ้ยแต่เดี๋ยว เราคุยกับเขาได้เอาไม่ได้ว่ะ แย่จัง ไปครับ ตังก็พอสมควรแล้วไปเกาะหมู่เกาะกัน ปึ๊บ ปืดวิ่งเลยปืด เกาะสาม เกาะสามทำเดือยเลยจ้าเกาะสามก็บ้าแล้วเกาะหนึ่งได้ข่าวอย่ามั่ว เฮ้ยแล้วเกาะหนึ่งมันมีโปเกมอนเซ็นเตอร์เหรอ เกาะสามถูกแล้ว เถียงตัวเองก็เป็นว่ะนี่ ขอ Ultra Ball อีกสิบเอ็ดลูกขอบคุณครับ ตอนนี้น่าจะมีมาสี่สิบลูกนะผมเท่าที่คิดนั่นไงเพียงพอแล้วครับสี่สิบลูกน่าจะเพียงพอต่อการจับโปเกมอนหนึ่งตัวนะผม ไป ฟื้นฟูพลังเรียบร้อยนะ โอเคทุกท่าพร้อม ตึ้ม แล้วก็เดี๋ยวอุ๊ยเนียดล่างนี้น่าสนใจอ่ะไว้ก่อนดีกว่า ยังไม่จับครับรอมีตังค์ก่อน เดี๋ยวเราจะทำการหาของกันอ้าวชิบหายเจ๊งเลย วิ่งเร็วเกิน อ้าวยังเจอสาเจออีกแล้วเนียด จับเนียดไว้ก็ดีนะผมมีโอกาสได้ของต่างนานาเพราะเนียดชอบเก็บของมาให้เรานะผม คาร์บอส อ้าวเทรนเนอร์เหรออุ้ยเอบิวาร่า ไม่ใช่เอบิวาร่าดิมันชื่ออะไรตัวนึงผมจำชื่อมันไม่ได้อะไรอะไรจำไม่ได้นะช่างมันเถอะ ตรงนี้มีของดีอยู่เราจำได้ตรงนี้เลยนี่อ่ะ อีเตอร์แย่เพิ่มไอ้นั่นเรา อืม เมกาไม่เอาอะทันเดอร์แล้วก็เซิร์ฟ เคฟรี นี่ครับ ทีละคนไป ตรงนี้สามารถฟื้นฟูพลังได้นะผมไม่ต้องกลัวเรื่องการใช้ท่าเปลือกเอ้ยเดี๋ยวนะ Rock Burst ไหม ล็อกเลยไม่ใช่ delete ท่าเพื่อเรียน Rock Burst ใช่ไหม Rock Burst เป็นท่าที่ยิงหินไปห้าครั้งหนุ่มสองสองสองหรือห้าหนุ่มสองถึงห้า อืมก็ดีนะอ่ะเอาซะหน่อย ดีกว่ามีท่าเจอต่อเลยจัดมา เทรนเนอร์ธรรมดาแล้วตอนนี้เราสู้นะผมเดี๋ยวเราแวะเติมพลังนิดนึงแล้วค่อยไปต่อครับ ปึ๊บ โอเค ประดุดดั่งเหมือนมีโปเกมอนเซ็นเตอร์ส่วนตัว น้ำพุร้อนหนุ่มเยี่ยม <laughs> ผ่านได้ง่ายเอาแล้วภูเขาไฟครับ อะไรนะ อยากเรียนท่า Explosive อย่างนั้นเหรอ Explosive เป็นท่าระเบิดตัวเองนะผมที่เขาจะเรียนเนี่ยไม่ได้เรียนเว้ย นี่เจอแล้วแกล็อกเก็ตสองคนกำลังคุยกันอยู่ อ้าวไม่เปิดอ่ะอี ช่างมันครับเดี๋ยวเราไปทำตามที่เราต้องการ โอ้เจอแน่เลยกูว่าแล้ว ธาตุดินนะผม เอฟเฟกต์ก็จะกระจอกหน่อยแต่เราก็จะตีเข้าอยู่ดี ปะ อุ้ยหมาไฟ อยากได้อ่ะแต่ไว้ก่อนไม่รีบ อ้าวยังจะมีหน้ามาเจออีก ปะรีบไปกัน เดี๋ยวคลิปจะยาวโอ้ยตัน ต้องเลี้ยวนี่หว่าลืมไป ต้องเข้าถ้ำโอ้โหเจออย่างไกลไม่เห็นแต่ไม่เห็นแต่ไกลเลยอุ้ยอุ้ยไข่ระเบิด เออโอเคเข้าถ้ำ ในถ้ำนี้เป็นทางเหมือนก็เป็นภูเขาไฟครับผมค่อยๆเลี้ยวไปค่อยๆเลาะไป ในถ้ำก็มีโปเกมอนมีโปเกมอนอยู่แล้วนะผมไม่ต้องกลัวฮะ ใครอยากจะจับตัวอะไรแถวนี้ก็จับจับไปได้เลยหินล้วนๆบอกเลย โอเคมาเรื่อยๆครับ ไม่มีปริศนาอะไรให้แก้นะผม จะมีให้แก้บ้างเป็นการเก็บของตรงนี้นะผมก็แก้ซะ ชีวิตจะได้ดีนะฮะ ไม่ยากไม่ยาก โอ้ย ได้ละ เป็น Fire Stone จ้าหินไฟครับใช้ในการวิวัฒนาการ แล้วก็ตรงนี้ จะมีของให้เก็บอีกหนึ่งชิ้นเราจำได้จะเป็น Ultra Ball yeah แล้วก็นี่ Fire Stone อีกหนึ่งก้อน รู้ได้ยังไงจำได้ครับมันนานแล้วก็จริงแต่จำได้อยู่ แล้วก็เราลองคุยมั่วๆดูหนุ่มเผื่อจะได้ของไม่มีฮะ ตรงนี้เป็นทางเข้าหนุ่มก็ใช้ ท่าถูกนิดนึงเอ้ยใช้การเดินถูกนิดนึงหนุ่มจะเจอกับไฟเออร์นะฮะ ฮึบ save ให้เรียบพร้อมหนุ่มเดี๋ยวเผลอเกิดฆ่าไปเดี๋ยวจะงานหยาบโอเค ไฟเออร์ครับบอกว่านกไฟหนึ่งในนกไฟในตำนานหนุ่มก็ท่าแรกก็ Thunderbolt ไปก่อนเลย ห้วย ใครจะนึกว่ามันอ่อนแอขนาดนั้นเรา ไอ้บ้า ไม่นึกว่าจะแบบเปราะบางขนาดนั้นทีเดียวตายเลยงั้นเดี๋ยวเราเอาเป็นนี่ละกันหนุ่มใช้ธาตุน้ำไม่ได้ฮะ Headbutt อ๋อโหขี้เข้าฮิต Headbutt อีกทีได้ไหม หลับหลับก่อนหลับก่อนเยี่ยม โอเคครับปาเลยกันเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโอ้โหแตกอย่างไว ธาตุไฟผมว่าจับยากนะจริงๆธาตุไฟเนี่ย ละเมอ สวยเลือดน้อยละ หนึ่งครั้งโอ้โหยังไม่ได้ ลดหนักกว่านี้ได้ไหมวะไม่มีท่าแล้วอะถ้าเกิดใช้หนักกว่านี้ก็ผมกลัวมันตายขี้เกียจเริ่มใหม่ หนึ่ง โอ้โหยังไม่ได้อีก เฮ้ยมากันเถอะง่ายๆเอจีตี้มันมันเริ่มใช้ท่าเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่แล้วผม อ๋อ speed มันสูงสุดแล้วตอนนี้ โอ้โห เฮ้ยยอมง่ายๆเหรอจริงๆขี้เกียจจับมากมายอย่ามากมายขอร้อง โอ้ มีบอลให้มึงแค่หกสิบลูกนะเว้ย ยังอีก อยากได้ท่าทำให้หลับมากเลยของว่าพลังจิตอะ สะกดจิตอะโอ้โหยังไม่ให้ อ่ะ เอาท่าน้ำมายืนรับนะผม เอ้ยลืมไปว่าตัวนี้มีท่าหนึ่งใช้ได้เดี๋ยวก่อน หนึ่งแล้วโอ้โหไม่ให้ด้วย Rain Dance ครับ ลดท่าโจมตีประเภทไฟลงนะผมครึ่งหนึ่งครับแล้วก็เพิ่มความโจมตีภาพเพิ่มความแรงการโจมตีธาตุน้ำอีกครึ่งหนึ่งครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง หนึ่งแล้วโอ้โหยังไม่ให้ แล้วก็โดนไฟเบาลงนะฮะ เห็นปะแทบจะไม่เข้าเลยทีเดียว ปาไปเรื่อยๆครับจนกว่าบอลจะหมดนะผมยังไม่ได้อีกเนาะ ยอมหน่อยเฮ้อะหนึ่งแล้วสองแล้วสองแล้วสองแล้วสามสามได้หยัดวู้ ง่ายกว่าที่คิดว่าเฮ้ย ได้แล้วครับ ไฟเออร์ เป็นหนึ่งในโปเกมอนนกตำนานนะผมอืมที่อาศัยอยู่ใน ถ้ำ นั่นแหละสุดยอดได้แล้ว โอเค ทีนี้เราก็บินที่นี่ไม่ได้อีกโอ้ ไปต่อกลับบ้านกลับบ้านเสร็จแล้วครับได้แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ตรงนี้น่ามีของเก็บถ้าไม่ผิด ใช่ไหมอ่ามีจริงด้วย dry hit ฮะ คืออะไรอ่ะ อ๋อของเพิ่มไม่มีอะไร Firestone ไม่มีใครใช้ กลับทางนี้ ดึง แกงล็อกเก็ตยังคุยกันไม่เลิกอ่ะ อืม ผมจำวิธีไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวขอเวลานึกแป๊บหนึ่งได้ไหม ที่นี้บอกวะ ไม่น่าใช่มั้งเกาะสองจำได้ว่าไม่ใช่ ขอนึกก่อนขอเวลานึกแป๊บหนึ่ง ไม่น่าใช่ปะวะ อ๋อใช่ครับก็มีอีกที่หนึ่งอันนี้ เผื่อใครไม่รู้นะผม ทางนี้สามารถไปได้ จะเป็นที่จับโปเกมอนอีกหนึ่งเซตนะผมแถวๆนี้ จะมีว่ามันแปลกอยู่นะฮะลองหาดูนี่ไงพวกนี้นะผม เผื่อใครจะมาจับอะไรหรือเก็บเวลนะผมแถวนี้ก็เป็นที่ที่ work พอสมควรมันเป็นด้านหลังฮะเท่ดี เห็นปะเจอแต่ตัวก็เป็นแบบนี้แหละจะมีตัว rare ไหมไม่แน่ใจวะจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างโกดักก็มีฮะ แล้วก็ พอละไม่มีแล้วล่ะงั้นอะ ต้องไปไหนต่อครับเดี๋ยวขอเวลานึกแป๊บหนึ่งนะผมก็ว่าทำไมมันถึงไม่มีเกาะวิธีไปเกาะลับสามหรือสี่ผมเข้าใจแล้วคือโปเกเด็กผมเนี่ยยังจับโปเกมอนไม่ครบหกสิบชนิดนะผม นั่นแหละฮะหมายความว่าเราต้องไปทำการจับโปเกมอนหกสิบชนิดก่อนถึงจะไปคุยกับดรออคิดเพื่ออัปเกรดโปเกเด็กเป็นอีกขั้นหนึ่งนะผมอ่าเป็นขั้นเขตโจโตอะฮะเออเพื่อเราสามารถที่จะ ไปสู่เกาะถัดไปได้นะผมนะฮะแล้วเดี๋ยวเราทำการหาหาทางจับโปเกมอนให้ครบทั้ง นั่นแหละที่บอก แย่ ตัวแรกมาแล้ว ตัวที่สองเป็นตัวอะไรนะ ไม่ใช่พวกเองแล้วเนี่ยเลยอยากได้เนียร่างสองอ่ะ ขอเนียร่างสองหน่อย เฮลโล อันนี้ร่างสองไม่เอาพวกเองดิเนี่ยยังมาอีกมาผ่าด้วยเอาดิ ไม่มาผ่าอย่างเงี้ยเอาสิวะจะมาไหมไม่มาใช่ ไม่มาใช่ไหมไม่มาเก็บเวลแล้วกูงานเนี่ยอุ้ยหญิง เฮ้ยไม่มาเลยอ่ะยังงกดิเฮ้ยไอโพนิต้าร่างสองเหรอ เจ๋งกว่าเดิมอีกว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ละ ตอม ตอมรัวๆลูก อ่าใช้เป็นสโนแลก โอ้ยเกือบตายเอาตาบอก เอ้า เอ้า แล้วมันตายได้จังได เอ่อ งั้นเดี๋ยวเราเอาเป็นที่นี่แล้วกันนะผม แล้วก็เดี๋ยว แถวนี้แหละ อ่าเจอแล้วหนึ่งตัว อ่าเยี่ยม ได้แล้วครับ โอเคทีนี้ก็เป็นหกสิบตัวแล้วต่อไปเราจะทำการกลับไปหาดรออคคิดเพื่ออัปเกรดสมุดภาพของเราหน่อยให้กลายเป็นขั้นต่อไป โอเคขอกลับเกาะหน่อยครับโอเค แล้วก็ไปที่ ปึ๊บ ดรโอ๊ก ไงโปรเด็กไหนแล้วเดี๋ยวดูซิอืมจับประมาณได้ร้อยเจอว่ามาร้อยสามสิบสี่ชนิดแล้วก็จับไปหกสิบตัวแล้วโอเค อัปเกรดโปรเด็กให้ เยี่ยมอ่าใช่สำเร็จแล้วนะยินดีด้วยก็ตอนนี้ฟังชนะคือจะมีภารกิจโปเกมอนต่อๆไปเนี่ย ถ้าอ่านอกเหนือจากเขตคันโตนะผมให้ไปจับมาด้วยนะผมอืมจ้า อ้าวแล้วคู่แข่งมาไหมเนี่ย โอเค จึ๊บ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 โอเคสำเร็จแล้วอัปเกรด ข้อมูลให้ใหม่ โอเคบอกอัปเกรดแล้วผมแล้วก็ไปจับโปเกมอนเพิ่มมานะผมเขาว่างั้น แล้วก็ อะไรวะ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อเนี่ย โอเคอัปเกรดแล้วใช่ไหม โอเคปะ เสร็จแล้วครับให้เราไปหาที่เดิมใช่ไหม รู้สึกว่าจะเป็นที่เดิมให้เรากลับไปหมู่เกาะหนึ่งนะผมแล้วก็จะมีการให้เราเนี่ย ได้รับตั๋วไปที่อื่นนะผมอืมนั่นแหละเชิบเชิบเกาะหนึ่งจ้า อืม โอเค มีปัญหาเรื่องระบบการลิงก์ให้ไปเคลียร์เรียบร้อยก่อน น่าจะเป็นถ้าจะไม่ผิดรู้สึกน่าจะเป็นอ่าให้ไปเคลียร์กับแก๊งล็อกเก็ตที่อยู่ด้านบนหนมที่ ตอนแรกจำได้ไหมที่เออที่เราเห็นกันว่าจะไม่มีทางไปต่อหนม ซึ่ง พอเราเปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีทางไปต่อให้เราเป็นอ่าเรียกว่าประตูด้านหลังจะเปิดออกนะผมนั่นแหละครับ ตรงนั้นเนาะ อุ้ย เอ้ย สายห้องละ ตรงนี้จ้า ด้านหลังจะเปิดออกใช่หรือไม่จริงๆด้วยเห็นไหมทางด้านหลังมีเปิดออกนะผมอืมมีสมบัติอยู่ด้านใน แกล็อกเก็ตขวางทางไว้หรือหรือ password อย่างนั้นเหรอ Golden Need Lock ฮะ เฮ้ยชิบหายแล้วมีคนเห็น อ่าพวกเองพวกเองมีปัญหาสินะ พวกเองมีปัญหาอะไร เอาท่าเซิร์ฟไปกินให้หมดเลย สองตัวใช่ไหมโอ้โหรัตต้า โอ้ยชิบหายแล้วเอางี้แล้วกันว่า Mega Punch Mega Punch หนูหนูไฟช็อตไป โอเค โอเคเดี๋ยวขอค้างไว้ตรงนี้แล้วกันผมติดตามต่อ part หน้าผมนายปรินซ์จากเกมที่ชื่อว่า Pokemon Fire Red ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยลงไปในช่วงกันเพื่อติดตามกันต่อไปผมเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย part นี้เราก็ได้ไฟเยอร์ไปหนึ่งตัวนะผมแล้วก็แต่บอลเพิ่มนิดหน่อยนะผมอืมติดตามต่อ part หน้าแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราสัญญาจะรีบมาให้ไวๆนะผมเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย yeah save อัด โอเคบาย